ปักหมุดร้านอาหารญี่ปุ่นบูชิโดะของดีป่าตองภูเก็ต มาป่าตองภูเก็ตแล้วต้องแวะสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นบูชิโดะ Japanese Restaurant at Patong Beach ที่เนรมิตเมนูสุดปัง พร้อมโชว์การแร่เนื้อแซลมอน และแนะนำเสนออาหารที่เรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์ พร้อมสไตล์การแต่งร้านแบบไม่เหมือนใคร บริหารงานโดยผู้บริหารคนเก่ง คุณสุมนมาน ไวยกิจการ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม บริษัทแคโรไลนาบลูส์จำกัด และประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามจีฮิลส์จำกัด พร้อมฝากธุรกิจของเธอ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุมนมานวยกิจการนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจของในเครือบริษัทของสยามจีฮิลแล้วก็ไทยจีฮิลจำกัดนะคะ ที่กลับมาเปิดในช่วงการกลับมาของการเปิดประเทศนะคะ ในหลังจากเราหายไปจากโควิด 2 ปีที่ธุรกิจหลาย ๆ อย่างปิดไป แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าร้านบูชิโดะค่ะ เราก็จะมีร้านอาหารจะมีอาหารแบบสไตล์ซูชินะคะ ก็มีซาซิมิ มีปลาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นพวก grill เตาไทปันยากินะคะ หรือว่าเทปันยากินะคะ ก็จะมีโชว์อะไรต่างๆที่มาจากเมนูของอาหารไทปันต่างๆนะคะ แล้วทุกๆวันก็เด็กๆก็จะเชฟก็จะแล่ปลาทั้งตัวสดทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่เมนูที่นี่ก็จะเป็นเมนู ที่จะขึ้นจากไอเดียของเชฟนะคะ ก็จะให้เชฟออกเมนูใหม่ๆขึ้นมา เช่นพวกซอสพวกอะไรต่างๆ เมนูการ create หน้าตาของอาหาร ก็จะให้เชฟเป็นคนออกแบบ แล้วก็มีการ train อาหารก่อนที่จะออกเมนูเพื่อจำหน่ายค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ลูกค้าเนี่ยจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่ในระยะหลังเนี่ยที่เรากลับมาเปิดรอบนี้คนไทยจะเยอะกว่าต่างชาติ เราก็เลยต้องปรับเมนูอาหารให้มันมีรสชาติเด่นขึ้นมานิดนึงให้คนไทยกินแล้วอันเนี้ยมันถูกปากคนไทยค่ะ คือพูดง่ายๆว่ามีเผ็ดหน่อยๆ อาจจะเป็นบางเมนูอย่าง Lion King อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี กิมมิคของความเผ็ดนิดๆอยู่อะค่ะ มีค่ะ ตอนนี้ก็คือ สำหรับแนนเนี่ยคือสำหรับดิฉันคือจะเอาพวกผ้าบาติก พวกผ้าบาติก paint หลังๆก็จะเป็นผ้าลายขอของ พระองค์หญิงนะคะสิริวัณวลีนะคะ เป็นผ้าบาติกที่จะมีงานเขียนขึ้นมาเป็นผ้าลายขอก็หยิบมาเขาเรียกว่า create ออกแบบเอง ออกแบบเองแล้วก็ได้มีโอกาสไปเดินโชว์2งานละตอนนี้ก็คืองานล่าสุดก็คืองานราตรีจันทร์ประดับมุกของจังหวัดนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นงานโชว์ผ้าขอของอาชีวศึกษานะคะ ก็เลย ชอบเป็นคนเดิมๆเป็นคนชอบผ้าไทยอยู่แล้วค่ะเป็นคนหยิบผ้าไทยหยิบผ้าพื้นเมืองหยิบผ้าบาติกผ้าบาเต๊ะอะไรเงี้ยมาตัดเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่เองเริ่มจากใส่เองก่อนส่วนร้านอาหารบูชิโดะนะคะก็คือขายอาหารญี่ปุ่น 100% นะคะอยู่หน้าโรงแรมลาฟลอร่านะคะถนนทวีวงศ์หรือว่าถนนเส้นหน้าหาดป่าตองนะคะถ้าขี่มาเลยบางลาหน่อยนึงก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ให้สังเกตโรงแรมลาฟลอร่าหรือว่าถ้าปักหมุดไม่เจอก็ปักหมุดโรงแรมลาฟลอร่าจะง่ายเพราะจะอยู่ในพื้นที่ของโรงแรมลาฟลอร่าเลยค่ะเราก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะ 11 โมงเช้าจนถึงตี 1นะคะ แล้วก็ส่วนธุรกิจอื่นๆนะคะก็จะมีร้านอาหารไทยยุโรปนะคะเป็นอาหารไทยยุโรปแบบฟิวชั่นนะคะชื่อร้าน Destiny นะคะ ร้าน Destiny จะอยู่ที่ซอยแสนสบายนะคะตรงข้ามกับซอยบางลาฝั่งถนนสาย2หรือว่าด้านข้าง ห้างจังซิลอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่กำลังจะเปิดเพิ่มล่าสุดก็คือประมาณปลายเดือนมีนาคมก็คือชื่อว่า Sandbox Restaurant แล้วก็ Sandbox Night Club นะคะ ก็จะมี3ที่ที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้ซึ่งจะอยู่ในเครือของบริษัททั้งหมดค่ะ